นี่คือจุดที่ทีมยักษ์ใหญ่กำลังเผชิญวิกฤตแท้จริงเมื่อ ปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดถูกมองว่าล้มเหลวในการปรับตัวกับระบบการเล่นที่โค้ชรักษาไว้สุดโต่งล่าสุด IndiGala นิวซึ่งเป็นสื่อที่เคยทำให้โลกฟุตบอลตะลึงด้วยข่าวลือย้ายทีมระดับโลกออกมาเปิดเผยรายงานแรงจัด บอร์ดบริหารเรียกรูเบน อโมริมเฮดโค้ชชาวโปรตุเกสเข้าพบแบบด่วนเพื่อขอให้เปลี่ยนแผนจาก สามถึงสี่ถึงสองถึงหนึ่ง ไปเป็น สี่ถึงสามถึงสาม หลังจากที่ระบบเดิมทำให้ทีมแพ้ต่อความคาดหวังอย่างรุนแรง แต่สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ซับซ้อนมากขึ้นอโมริมไม่ใช่คนแปลกหน้ากับแผน สามถึงสี่ถึงสองถึงหนึ่ง เลย เขาเคยนำแผนนี้พาสปอร์ติ้งโปรตุเกสคว้าแชมป์ลีกมาแล้วและเชื่อมั่นว่าระบบนี้เหมาะกับสไตล์ของแมนยูไนเต็ดอย่างน่าประหลาดอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์หลายคนชี้ว่าปัญหาหลักคือการขาดความสมดุลในแนวรับและแนวรุกทำให้เกมดูอ่อนยวบเมื่อเจอทีมที่เล่นเกมรับแน่นๆรายงานระบุว่าเมื่ออโมริมได้ยินคำขอดังกล่าวเขากลับตกใจจนเงียบไปชั่วคราวส่งสัญญาณว่าการปรับแผนอาจไม่ใช่เรื่องง่ายและนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างโค้ชกับผู้บริหารขณะที่สื่อในแวงวงประเมินว่าเวลานับถอยหลังอาจเริ่มทำงานแล้วถ้าผลงานไม่ดีขึ้นในระยะใกล้ สิ่งที่น่าสนใจคือความน่าเชื่อถือของ IndiGala นิวที่กลายเป็นแหล่งข่าวสำคัญในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาพวกเขาเคยเป็นเจ้าแรกที่เปิดเผยข่าวการย้ายทีมของอูโกเอกิติเก้และเบนยามินเชตโกก่อนที่อื่นๆทั้งหมดนี้ทำให้รายงานครั้งนี้ดูมีน้ำหนักมากขึ้น แต่ที่นี่คือคำถามที่คุณควรคิดการเปลี่ยนแผนการเล่นกลางฤดูกาลเป็นทางออกที่ถูกต้องหรือไม่หรือที่จริงแล้วปัญหาใหญ่คือการสร้างทีมที่ไม่สมดุลแสดงความเห็นของคุณมาเลยคุณคิดว่าอโมริมควรยึดมั่นในแนวทางเดิมหรือยอมปรับตัวเพื่อความอยู่รอด